วันนี้เราจะมาสอนวาดผมอนิเมะกันนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ไปดูโครงหน้าของเรานะ เราวาดโครงหน้าไว้แล้วนะคะ ไปดูกัน เดี๋ยวไปดูย้อนคลิปที่แล้วก็ได้นะคะ ที่สอนวาดโครงหน้า ไปดูกัน วาดผมอนิเมะนะคะ วาดผมอนิเมะนะ นี่ อันนี้คือโครงหน้าที่เราร่างไว้แล้วลบรอยไว้แล้ว ให้วาดหน้าม้านะคะ หน้าม้านะคะ เราต้องเอาเบ่งมาทางนี้ก่อน อันนี้แบบมีหน้าม้านะคะ แล้วก็ไปค่ะ ไป นี่นะคะ วาดแบบนี้ไป นี่ แล้วผมด้านนี้นะคะทำยังไง ก็ ตืด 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 จริงๆคนมันไม่ได้วาดได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่มันต้องฝึก แล้วก็วาด ผมมันก็อาจจะเบี้ยวๆเพราะกล้อง แล้วแบบแล้วก็มา หัวอนิเมะมันจะฟูๆหน่อยนะ แล้วก็ อันนี้คือผมแบบ เรานะคะ นี่คือผมแบบหนึ่งนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ผมแบบหนึ่ง แบบหนึ่ง ไปดูแบบสอง แบบสองจะไม่มีหน้าม้านะคะ เป็นผมไปข้างหลังก็ แบบนี้ นี่ก็จะผมปิดหน้านะคะ ก็เป็นผมไปข้างหลัง คืออันนี้คือสไตล์เรา ก็ วาดแบบนี้นะ ตึ๊บ แล้วก็ นี่นะคะ แล้วก็วาดหนังยาง หรือใครจะไม่วาดนะคะ ก็ ผมปล่อยลงมาแล้วก็ ปึ๊บ ปึ๊บ ขี้ย่อมนิดๆก็ แบบนี้นะคะ แบบนี้ อันนี้ผมด้านข้าง ผมด้านข้างให้ ไม่ต้องเป็นแบบนี้ค่ะ ผมด้านข้างต้องเป็นแบบนี้นะ นี่นะ เป็นผมอนิเมะแบบสอง อันนี้ขอวาดแค่สองแบบก่อนแบบหนึ่งนะคะ แบบนี้ก็แบบสองแบบนี้นะคะ โครงหน้านะคะ โครงหน้าเราสอนไปแล้วคลิปที่แล้วนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ